ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมบูมบูมคนเดิมในเกม Predator Hunting Grounds ก็แถมอีกสักคลิปนะฮะวันนี้ สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมารับบทเป็นเจ้าซามูไร Predator นะครับ และก็อาวุธที่เอาไปวันนี้ก็จะมีปืน Plasma Caster แบบปืนพก และก็ดาบคาตานะ perk ที่ไปวันนี้นะครับก็จะเป็น perk เดียวกันกับเจ้า Golden Berserker ที่เราได้เล่นไปใน part ก่อนนะ ก็ มี perk Stamina ฟื้นฟูไวขึ้น perk กันกระสุน แล้วก็ perk เปลี่ยนอาวุธไวขึ้น ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้าซามูไร Predator ตัวนี้ก็จะมีความบอบบางกว่า Berserker เล็กน้อยนะฮะ แล้วก็มีความไวกว่า Berserker น่าจะ พลิ้วอยู่เหมือนกันนะ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อเขาว่า ซามูไรทรูปเปอร์ นะฮะ ก็เป็นการผสมผสานระหว่าง ซามูไรและก็ Stormtrooper จาก Star Wars <laughs> ไหนๆเขาเอาปืนมาแล้วไง โอเค ตอนนี้ก็ หาเหยื่อของเรานะ อยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนู้น วิ่งตามต้นไม้ไปฮะ ตอนนี้มีก้อนหินกระโดดลงไป พวกเขาน่าจะอยู่ไม่ไกล แต่ยังไม่รู้ภารกิจว่าไปแคมป์ไหนนะ จะเป็นแคมป์ข้างหน้าหรือเปล่า กระโดดขึ้นไปบนหลังคานะเพื่อ ดูภาพมุมสูง ที่ไหนนะ เฮ้ย นั่นไง กำลังวิ่งอยู่ด้านล่าง แสดงว่าน่าจะไม่ใช่แคมป์นี้ เราจะตามไป หาคนที่รั้งท้าย มีใครรั้งท้ายไหม เฮ้ย นี่ไง อืม จะไปไหน อืม เรียบร้อย ดึง แม่ เฮ้ย ใครยิงวะ ตัวแรกได้มาอย่างง่ายดาย เอ้ย แกอยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ไงคนยิง มา หามันวิ่งไปด้านหลังต้นไม้ เอาได้ยินเสียงตก เจ็บไปนะ โอเค เราเซตกับดัก เฮ้ย นี่ไงหนึ่งคน ยังไม่เห็นเรา เซตกับดักไว้ หนีบเรียบร้อย
Getting sloppy.
เปลี่ยนอาวุธ อืมเรียบร้อย
I'm down.
ดึง ทำไมมันง่ายขนาดนี้วะเนี่ย สองตัวแล้วแป๊บเดียว โอเค เหลือสองตัวนะครับ ตอนนี้ มีหนึ่งตัวตรงนั้น อยู่บนบ้าน อืมเรียบร้อย ปืน ไหนลองหน่อยสิ จะไปไหน อืมโดน โดนอีกดอกเรียบร้อยดึง อะไรวะเนี่ย แป๊บเดียวได้สามตัวแล้ว ทำไมมันง่ายจริง นี่นะเฮ้ย โดนเฉย โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปแล้วกันนะให้เขาไปชุบเพื่อน ข้างหน้ามีหมูสองตัว เราจะฆ่าไว้นี่นะ อีกตัวไปไหนวะเนี่ย เอา หมูหาย เมื่อกี้เห็นสองตัวอยู่เลย เดี๋ยวกินก่อนนะ เผื่อเขาไปชุบกลับมาจะได้มีเลือดที่เต็มไว้ โอเค เขาอยู่ด้านล่างนะฮะเฮ้ยตรงนั้นก็มีหมูเหมือนกัน เราไปฆ่าเก็บไว้ดีกว่ามีสองตัวด้วย มาเจอหมู นี่นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเซต กับดักรอนะฮะ เขาต้องกลับมาที่นี่แน่เพราะว่าทำภารกิจยังไม่ถึงไหนเลย เอาไว้ไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ที่เดิมที่เราเคยตั้งไว้ และก็อีกอัน เอาไว้ด้านล่างดีกว่า ในห้องนี้แล้วกัน เฮ้ยตรงนั้นมีคนวิ่งผ่าน อ้าวมันไปชุบผิดทางเหรอเมื่อกี้ น่าใช่นะวิ่งมาคนเดียว เดี๋ยวเราแกล้งมัน ไปไหน ไม่โดน โอเค เราจะค่อยๆตามไปนะ ถ้ายังไม่ชุบก็เดี๋ยวเราไปดักยิงตอนมันชุบเลยแล้วกัน ตอนพวกนั้นเกิดนะ ตัวนี้มีหมูนี่นะเอ้ย ด้านล่าง จะไปไหน ให้ไวเลย <laughs> โดนนะ นี่แน่ <laughs> ยังโดนอีกอะ ปืนนี่ก็เล่นง่ายเหมือนกันเนี่ย แจ่มเลยนะฮะ โอเคเขาน่าจะมาชุบถูกแล้วตัวนี้ เดี๋ยวเราดักยิงพลาสมาแคสเตอร์ลงไป ชาร์จไว้รอ เฮ้ย บ้าเอ้ยลั่น ชาร์จไว้รอนะ จะออกมาหรือยัง รออยู่นะ มาแล้ว อืมโดน นี่นะ เฮ้ย เอ ไอ บ้านี่ น่าจะเจ็บอยู่นะครับเมื่อกี้เฮ้ยมีตรงนั้นอยู่ตรงรากไม้ โอเคพอพอ หลบไปก่อนนะตอนนี้โอ้โห มันรุมยิงเราใหญ่เลย ขึ้นก้อนหินด่วน มันสาดใหญ่เลยนะด้านล่าง ยิงมั่วไปหมด ไหนดูสิ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ Plasma Caster อื้อล้ม พลังงานหมดแล้วนะตอนนี้ ยิงไม่ได้ ใช้ปืนพกก็ได้ล้มอีกตัว ใครมันยิงเมื่อกี้
Shut up. You ain't got time to be.
เฮ้ย ยิงแรงโอ้โหระเบิด บ้าเอ้ย ตอนนี้ต้องหนีออกมาก่อนนะตั้งหลัก โดดขึ้นมาตรงนี้ ไปเรียงเอ่ย อ่ะยังไม่ไป งั้นก็ อืม ยัดเข้าไป เฮ้ยไม่ได้แล้ว มารู้จุดแล้วตอนนี้ ไปกินหมูดีกว่า ยังไม่มานะ ขอกินหมูก่อนแล้วกัน โอเค ซาต่อได้ ไปไหนแล้วนะเฮ้ยอยู่คนเดียว มาเลย ต้องรีบไปจัดเฮ้ยโอ้โหห้าตัว ไปก่อนนะไปก่อน เราเอาแค่ตอด แค่ตัดตอดหยอกๆ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปดัก เหมือนเดิมนะครับ Plasma Caster ไปยังกำลังวิ่งมาทางนี้ ดักยิงหลังต้นไม้ อืมล้ม มันยิงมั่วนะตอนนี้ ยังไม่เห็นเรา โอเค เข้าเลยแล้วกัน เฮ้ยอยู่สองตัว
I owe you one. I ain't leaving.
สามเลยอืม อย่างน้อยก็ทำมันเจ็บได้นะ น่าจะประมาณ สองสาม ตัวเมื่อกี้ เราจะได้ยินเสียงมันร้องเรื่อยๆนะ เพราะว่าดาบเรามัน ฟันแล้วติดบลีด ไปยัง น่าจะกำลังเข้าแคมป์นี้ ดักรอนะ
You should hold me together.
นี่ไงออกมาละ พลังงานเฮือกสุดท้าย อืมโดน ขึ้นมาไหม น่าจะขึ้นมาไม่ได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ โอเคน่าจะขึ้นมาไม่ได้เฮ้ย วิ่งไปด้านล่างนะฮะมีสามตัว ตัวไปไหนวะเนี่ย อ้าวไม่อยู่ด้านหลังมีแค่หมู เฮ้ยมีคนติดกับดักเรา ต้องรีบกลับไปเคมนะตอนนี้ ไหน
Cover me, I've got.
เฮ้ยตรงนี้ อืมเฮ้ยมาสองตัวโอเคไปก่อนนะ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดให้มันเจ็บเรื่อยๆ เหมือนทำอาหารนะ ต้องค่อยๆปรุงแต่งถึงจะอร่อย เฮ้ยมันโดดลงมา อืมโดน ผมว่าตอนนี้มันน่าจะเจ็บหนักกันหลายคนละ อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง เข้าบ้านนะ
First aid, right there.
เฮ้ยมันจะรักษา อืมระเบิด ไปก่อนนะ เกือบโดนระเบิดเรา เราจะยิงอัดเข้าไปนะ พลาสมาแคสเตอร์ อืมโดน รักษาเหรอ เฮ้ยตัวนี้มีคน อืมโดน ตอนนี้หลบมาก่อนนะ เฮ้ยมันยังไม่ออกมา เฮ้ยโอ้โหระเบิดเฮ้ย เมื่อกี้โดนมันด้วยนะล้มด้วย แจม โอเคเดี๋ยวพัก พลังงานแป๊บหนึ่งนะให้มันกลับมา เราจะเข้าไปบวกใหม่ เลือดก็ยังน่าจะพออยู่ ตัวนี้กับดักไม่ได้ใช้งานเลย พวกมันไม่วิ่งมาทางนี้ โอเค น่าจะพอละ เฮ้ยตรงนั้นมีหนึ่งคน เฮ้ยโอ้โหอยู่รวมกัน นี่นะเฮ้ยโอ้ ระเบิดนะเมื่อกี้เต็มเต็ม เฮ้ยมีคนเจ็บมีคนเจ็บ อืมเรียบร้อยดึง ตัดกำลังโอเค ตอนนี้ไม่ไหวอะ ต้องกลับมาหาหมูกิน หมูอยู่ไหนนะ ที่เราฆ่าไว้ อันนี้ปะเนี่ยไม่ใช่นะคนตายเมื่อกี้ หมูเราหายไปไหน ผมจำได้ผมฆ่าตัวหนึ่งไว้นะ ที่ไหนวะเนี่ย มีอยู่ในแผนที่นะแต่ทำไมผมหาไม่เจอ บ้าจริง ว่าจะลืมที่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยอันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะเป็นหมูเน่า งั้นก็ฮิวเองแล้วกัน ขี้เกียจไปหาละ เหลือเวลาสี่นาที ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบจบตอนนี้เราจะแพ้นะ เฮ้ย เอ ไอ บ้า เห็นเราเฉยเลย ตอนนี้เขาต้อง ทำเวลาเหมือนกันนะทำเสร็จวิ่งไปขึ้นฮอ เราต้องหยุดพวกเขาให้ได้ ถ้าหยุดไม่ได้เราก็แพ้ มา สี่นาทีสิบสี่วินาที เฮ้ยตัวนั้น มีคนเลือดไหล นี่นะโดนนะ <laughs> ล้มไปเลย เฮ้ยตัวนี้ อืมโอเคสแลมโดน เฮ้ยดูดัชจะชุบเพื่อน นี่นะล้ม อืมล้ม โอเค คนนั้นจะมาชุบเพื่อนหรือเปล่า มาจริงด้วยสแลมล้มสาม ขอแล้วนะ นี่นะ มันเก็บเห็ดเลย ตัวนี้ลองเคลมสวยๆ อืม เรียบร้อยเอ้ย เอ ไอ พวกนี้ น่ารำคาญว่ะ จบแล้วนะครับเฮ้ย ยิงอะไรของมันวะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ไอ้บ้า <laughs> ยังฟันต่อได้ เรียบร้อยนะครับก็ ซามูไร Predator ถือว่าเล่นง่ายเหมือนกันนะ ง่ายกว่า Berserker นะครับตรงที่มันไวกว่า แล้วก็มันตีแรงเหมือน Berserker นะครับแต่ว่าเลือดมันจะน้อยกว่า Berserker นิดนึง ก็ถือว่าเป็นคลาสที่โอเคเลย โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มาสั้นๆแค่นี้แหละนะ <laughs> อยากจะแถมให้ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
お前はもう死んでいる。